สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปรารถนามาแชร์ วันนี้เรามาอัปเดต เลขนำโชคตามวันเกิด ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 ใครที่เกิดวันไหน มาฟังให้ดีนะคะ ดวงเฮงอาจจะเป็นของคุณค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากคนใกล้ตัว เลขนำโชคสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ได้แก่ 1 19 91 15 51 ทิศมงคลได้แก่ ทิศตะวันออก เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ไหว้พระพรหมตอนเช้า เพื่อเสริมเรื่องงานและโชคลาภค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เดือนนี้คุณมีพลังเมตตาโดดเด่น คุณจะมีลาภจากความเอ็นดูค่ะ เลขนำโชคได้แก่ 2 2 4 4 2 2 0 และ 29 ค่ะ ทิศมงคล ได้แก่ทิศเหนือ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญกับเด็ก หรือบริจาคนมค่ะ คนเกิดวันอังคาร เดือนนี้คุณมีลุ้นโชคจากทะเบียนรถ หรือความฝันค่ะ เลขนำโชคได้แก่ 9 1 9 3 9 9 3 และ 99 ค่ะ ทิศมงคล ได้แก่ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้สวดชินบัญชร และไหว้พระปางนาคปรกค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวัน เดือนนี้คุณได้โชคจากการติดต่อ และการสื่อสาร เลขนำโชคได้แก่ 3 3 3 1 3 3 1 และ 63 ค่ะ ทิศมงคลได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญด้านการศึกษา เช่น บริจาคหนังสือค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน เดือนนี้คุณเสี่ยงโชคแบบลับๆ จะมีลุ้นให้เฮงค่ะ เลขนำโชคได้แก่ 0 0 4 4 0 7 0 และ 07 ค่ะ ทิศมงคลได้แก่ ทิศใต้ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ปล่อยปลาหรือหอยขม ทั้งหมด 19 ตัวค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี เดือนนี้ความคิดและคำพูด จะนำโชคมาให้ค่ะ เลขนำโชคได้แก่ 5 5 9 9 5 5 0 และ 15 ค่ะ ทิศมงคลได้แก่ ทิศตะวันตก เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ถวายสังฆทานยาสามัญค่ะ คนเกิดวันศุกร์ เดือนนี้ความรักนำโชค คุณจะได้ลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ เลขนำโชคได้แก่ 6 6 0 6 6 6 9 และ 96 ค่ะ ทิศมงคลได้แก่ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ใส่บาตรด้วยขนมหวานค่ะ คนเกิดวันเสาร์ คุณจะมีลาภจากของเก่า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เลขนำโชคได้แก่ 8 1 8 8 8 8 7 และ 78 ค่ะ ทิศมงคลได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศ หรือบูชาเทียนหอมค่ะ หวังว่าเลขนำโชค และเคล็ดลับเสริมดวงในคลิปนี้ จะช่วยเสริมดวงให้ทุกท่านสมหวัง เฮงรับเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องปรารถนามาแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ